สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับตูนและรายการร้อยเรื่องร้านได้เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ 18:15 น.ค่ะ รายการนี้นะคะจะมาให้ไอเดียดีๆนะคะ ในการตกแต่งร้านของคุณนะคะ ให้น่าดูน่ามอง ด้วยไอเดียและก็ความคิดสร้างสรรค์ภายใต้งบประมาณที่จำกัด และก็ถ่ายทอดมาในรูปแบบของ 3D Perspective ค่ะ ชมกันได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารค่ะ 18:15 น.นะคะ หรือว่าจะชมกันหลากหลายช่วงเวลาได้ดังนี้ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่สามารถคลิกไปชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ แล้ววันนี้นะคะตูก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่โลกของการตลาดเพื่อพัฒนาร้านค้าของคุณกันอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีร้านค้านะคะแล้วก็มัวแต่ขายของเพียงอย่างเดียวค่ะ เรานะคะควรจะต้องคิดนะคะถึงวิธีที่จะพัฒนาธุรกิจร้านค้าของคุณนะคะ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะได้นำมาสู่การประสบความสำเร็จนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มการตลาดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ เมื่อความต้องการของลูกค้านั้นเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ สิ่งที่นักการตลาดต้องทำนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นการเฝ้าติดตามพฤติกรรมของลูกค้าว่ามีความต้องการไปในทิศทางไหนบ้างค่ะ เพื่อพัฒนาสินค้าและก็บริการที่เหมาะสมนะคะ มาคอยตอบโจทย์ให้กับลูกค้าเหล่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มทำการตลาดนะคะ ก็ควรจะต้องรู้ก่อนค่ะว่า พฤติกรรมแบบไหนนะคะที่เป็นกระแสความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และก็คงอยู่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร หรือแบบไหนนะคะที่เป็นเพียงแค่ความเห่อที่เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวค่ะ แล้วก็แผ่วหายไปนะคะ จากนั้นไปดูกันต่อค่ะว่าเราสามารถที่จะหาข้อมูลเรื่องกระแสสังคมได้จากที่ไหนบ้าง ก่อนที่เรานะคะจะนำกระแสเหล่านั้นมาใช้กับธุรกิจของเราได้บ้างค่ะ นักการตลาดส่วนมากนะคะ มักจะวิ่งตามกระแสที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนมักจะลืมนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการอะไรนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตูจะมาแบ่งแยกนะคะ ถึงความต้องการทางการตลาด ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ระหว่างความเห่อหรือว่าความอินเทรนด์ค่ะ สำหรับความเห่อนั้นนะคะ เป็นกระแสความนิยมเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ค่ะ ที่ไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ และก็ส่งผลต่อการขายสินค้าของเราได้น้อยค่ะ เพราะไม่สามารถวิเคราะห์ และก็ปรับตัวตามได้ทันนะคะ อีกทั้งยังไม่มีความคุ้มค่า ถ้าหากต้องลงทุนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อสนองความต้องการของลูกค้าในช่วงเวลาอันน้อยนิด ซึ่งก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็วเช่นกันค่ะ ตัวอย่างของความเห่อนะคะ อย่างเช่นคลิปครูอังคณาใน YouTube นะคะ ที่เกิดขึ้นมา อย่างไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ซึ่งกระแสของคลิปนี้นะคะ ก็ดังเป็นพลุในเพียงแค่ชั่วข้ามคืนค่ะ แล้วก็แวบหายไปในวันถัดมานะคะ
ฮะไอบอลบอกกูหน่อยเด้ ทำไมต้องไล่กูออกด้วยเพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ถ้าไม่เอากูเป็นพวกเราชาว1/9เรื่องนี้ ถึงโคอังคณาแน่
หรือว่ากระแส wristband ค่ะ ที่นำมาจากเมืองนอกนะคะ ซึ่งในช่วงแรกๆค่ะ ขายได้ถึงเส้นหนึ่งนะคะ มีราคาหลักร้อยบาทขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตกลงมาเหลือเพียงแค่เส้นละ 20 บาทค่ะ ความเห่อนั้นนะคะ แตกต่างกับเทรนด์อย่างไรใช่ไหมคะ เทรนด์นั้นนะคะก็คือเป็นการคาดเดาการตลาดที่ยาวนานกว่านะคะ และที่สำคัญค่ะมีที่มาที่ไปจากการวิเคราะห์นะคะ นอกจากนั้นนะคะเทรนด์ยังคุ้มค่ามากกว่าในการที่จะปรับตัวเข้าหาค่ะ เช่นเทรนด์ของลูกค้าที่เอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพ และก็ความสวยความงามกันมากขึ้นในปัจจุบันนะคะทำให้ผู้ที่มองเทรนด์ออกได้แห่กันไปจับธุรกิจนี้กันอย่างมากมายค่ะ และก็ยังมีแนวโน้มนะคะว่าผู้คนเหล่านี้นะคะก็ยังให้ความสนใจในเทรนด์สุขภาพเพิ่มมากขึ้น และก็ต่อเนื่องไปอีกด้วยละค่ะ นักการตลาดที่ดีอย่างเรานะคะก็ควรจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทรนด์แล้วก็เทรนด์ยักษ์นะคะมากกว่ากระแสนิยมแบบฉาบฉวยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตุ๊กก็มีเครื่องมือนะคะที่จะมาช่วยผู้ประกอบการอย่างเรานะคะในการที่จะวิเคราะห์ค่ะว่า แล้วตอนนี้เทรนด์ไหนกำลังมาแรงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เครื่องมือที่ตุนพูดถึงนั้นนะคะก็คือเว็บไซต์ที่ช่วยจับตามองเทรนด์ที่ให้ความสนใจของคนในสังคมอย่าง www.socialrank.com ค่ะ ซึ่งก็มีการจัดลำดับความสำคัญของคนในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube หรือ Foursquare ค่ะ ว่าคนส่วนใหญ่นะคะพูดถึงหัวข้อหรือว่าประเด็นอะไรกันอยู่บ้างนะคะ โดย Social Rank ค่ะจะทำการจัดเรียงข้อมูล เรื่องที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดให้มาตามลำดับนะคะ พร้อมทั้งบอกอัตราการเติบโตของเทรนด์ของผู้ที่กำลังสนใจอีกด้วยละค่ะ โดยสามารถแยกดูข้อมูลนะคะ แยกได้ตามหมวดหมู่ต่างๆ อย่างเช่น หมวดบันเทิงค่ะ ก็จะสามารถบอกเราได้นะคะ ถึงความเคลื่อนไหวของผู้คนว่ากำลังสนใจอะไรกันอยู่ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเทรนด์ไหนนะคะกำลังมาแรงค่ะ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะคะว่าสินค้าหรือว่าบริการประเภทไหนนะคะ ที่โดนใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเหล่านั้นนะคะเทรนด์ไหนมาแรงนะคะทำให้เราสามารถแทรกซึมนะคะ อยู่กับธุรกิจนั้นได้อย่างง่ายดายค่ะ และสำหรับโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนว่าไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ที่จะต้องอัปเดตตัวเองนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้ in trend ตลอดเวลานะคะ ความต้องการของเขาจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ โจทย์ของเรานะคะมาจากคุณวัดค่ะ ต้องการที่จะเปิดร้านขายเสื้อผ้าบนพื้นที่เช่าของห้างแพลตินัมนะคะ ซึ่งก็เป็นสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้าผู้ชายค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นผ้า cotton ค่ะ จึงใช้ชื่อร้านว่า Cotton Club นะคะ อยากจะได้ร้านที่ดูดึงดูดลูกค้า เช่นให้ร้านดูอบอุ่นสบายๆนะคะ แต่ว่าเพิ่มความน่าสนใจด้วยความดิบ เท่ เข้ากับประเภทสินค้าที่วางขายค่ะ ขอบคุณคุณวัดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับความต้องการสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าพี่ตุ้มจะออกแบบร้าน Cotton Club นะคะ ให้สวยงามแล้วก็ถูกใจคุณวัดมากแค่ไหนติดตามในช่วงแต่งร้านค่ะ